ตัดจนมันแง่หูนี่
วีวี วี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 
เออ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 แม่แม่จะตัดผมให้ลา ตัดผมไฟให้ลาบ่ลูก
ยุยยุยแล้วก็เอามาแพร่ออกที่ล่ะ ยุยเอามาแพร่ห้อง
เออเออเออ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สวัสดีค่ะแพรวพราวแสงทองค่ะมื่อนี้แพรวพราวจะมาตัดผมให้น้องนาริตะนะคะอ่าผู้ลงคนก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่เปิ่งพี่น้องบางหมองก็บอกว่าให้โกนออกเบิดเลยโกนหัวออกเบิดแต่ว่าอ่า คุณพ่อเขาไม่ให้โกนนะคะ ว่าน้องเป็นผู้หญิงแต่ว่าลูกหลานอยู่นี่ก็บ่ได้โกนเออบ่ได้โกนกับกับบ่ได้อีหยังกับสุขภาพแข็งแรงกับปกตินะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะอ่า คุณเกิดมีคุณยายตรวจอยู่พี่น้องนี่เพิ่นนั่งเฝ้าอยู่นี่เออมีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ เพิ่นว่าตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้เอ้ยโกนก็ได้ หรือว่าสิตัดแบบเพราะเป็นพิธีก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เฮามาสิตัดเพราะเป็นพิธีซื่อๆพี่น้องเอาเพราะเป็นพิธีเนาะลูกเนาะหนูจะได้ไม่หัวล้านเนาะลูกเนาะหนูจะไม่หัวโล้นเนาะอืม
มันจะตัดบ่เด่น
เอาสิตัดตัวใหญ่
มันก็ผ่าออกก่อนดีล่ะ
เอ้าผ่ากระสิเป็นยังสิอาบน้ำอยู่
ยามึง ให้มันเปียกก็ยังตัดเป็นหยัง
บ่
ยิบไว้แน่
อืม เอาคือหาวเขาเทลูกมั้งเนาะ
เป็นตาตัดได้บ่แพ้ว
อันลอกหูมันน่ะ
วีวีวี
ตัดจนมันแง่หูนี่
วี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 
เออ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 แม่แม่จะตัดผมให้ลา ตัดผมไฟให้ลาบ่ลูก
ยุยยุยแล้วก็เอามาแพร่ออกที่ล่ะ ยุยเอามาแพร่ห้อง
เออเออ
แพ้ออกให้
เอาแพร่ออกสวมแต่ว่ามันน่ะเบิ่งมันหลายเหลือเกิน มันยาวมันยาว
ผมต้องหนาตัดอยู่บ่เนี่ย
เอาตัดดอก
ตัดแต่ข้างขา
เขียน
ตัด
นี่เนาะ
ลอกหูมันน่ะนะ
รองหูนี่ออก
เอาคือดินเถอะละลูกอ่ะอ่ะมามาอ่ะมามาอ่ะมามามาอ่ะมามามาอ่ะมามา
เขียน มันคือว่าหยิบออกหยิบออกหนีบเอาหนีบเอาบนเด่นหยิบขึ้นสม
เออ
มันบ่ได้หรอกที่ไปหวีอยู่หันดึงขึ้นรถ
เอาเขาเป็นพิธีเนาะ
อืม
ดึงขึ้นรถเอาไม่หยิบขึ้นแล้วก็หนีบออก
อืม
เออหยิบขึ้นหนีบออกว่านี่
อ่ะอ่ะลูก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 
หยิบขึ้นแล้วก็หนีบออก
ลูกจ้าลูกลูกจ้าลูก อืม ว้ายกูเป็นจ้าลูกผมแบงเหรอบัดนี้ ว้ายผมก็แบงจาน
นี่นี่เราหูนี่มันทางหูลูก
เออเออโอเคลูกโอเค
อ่าข้างนี้มันลูกข้างนี้ข้างนี้
ตัดทรงนักเรียนลูกตัดทรงนักเรียน
หน่อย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 เบิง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 
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคลูกโอเค นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อืม
ให้ดอกไปมันบ่แหลม
อีหนู อืมอืม อ่ะแม่ยุ้ยว่าน้ำลูกแน่แม่ยุ้ยว่าน้ำลูกแน่
โอ
แม่ยุ้ยว่าน้ำลูกแน่
้
อืมหนูมักเว้าหนูมักคุย
หนูมาคุยบ่ลูกแม่แพ้วตัดผมใหม่ซื่อๆ ตัดผมใหม่ซื่อๆตัดหน่อยๆตัด
อืม
แม่ป่านไปตลาดเดียว
หน่อยๆว่าตัดหลายดอกลูก
ตัดนิดเดียวลูก หนีบหูคนซะเนาะ
บ่ตัดหลายดอกโอ
เอ้้ย
ย
เอาลงมา เอาฝั่งนี้นิดหน่อยลูกเอานิดหนึ่ง
บ่ตัดหลายดอก
เอาฝั่งนี้อีกนิดนึงลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อาจารย์จ้าจ้า เอาล่ะลูก
กะฮ้อนมันนั่นเด้
แล้ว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 
ตัดกะฮ้อนมันแน่ยาวยาวทั้งกะฮ้อนนั่นน่ะ
ก็แต่อยากหัวเดี๋ยวเนี่ยนะ จะไล่ออกวะ
เอากะฮ้อนนั่นหยิบขึ้นมา
เดี๋ยว
หยิบผมทั้งแม่แม่เลยเอาบีบแมบแมบใส่หลังให้มันลุกตัดทั้งกะฮ้อนออก
เออ
เออเออ เออหนีบออกมันเป็น น้ำยาง
อ่า นั่นนั่นนั่น โอ้ย
มันข้อแข็งหลันงึกงักงอกงอก
มันไม่ได้แข็งแต่ว่ามันอยากลุกเองมันซื่อ
อืม
มันอยากลูกเองแล้ว
ข้อแข็งเลยเด้อ
มันเก่ง
ที่ไหนอีก แฮร์รี่
ลูกน้องหลายเว้ยซุ่มนี่
แล้ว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 ออกมาเลยไปบ้านสวนเลยก็ได้เมลี่กับนุชสี่ไปแล้ว
<laughs>
ไอ้เปิดเอิ้นมันหันตัวมา
หัวแหว่งมันเอาหัวมันมา <laughs> มันต้มไข่ให้หมาอยู่นะ เบิ้งดูเบิ้ง เบิ้งดูเบิ้ง น้องเจมส์จังเป็นตากล้องนะคะตอนนี้
ตัดถืองานลูกเบอร์
นี่หนู
เออพ่อละพ่อละพ่อแล้วพ่อละ
ดูเบิ้ง มันแหว่งไหมลูก
แวงดอกพ่อแล้ว อีแล้วอีเลย อ่าแล้วแล้วลูกแล้ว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 คำแพงแล้วแล
มันเป็นจุดปูดแม่มองนี่ลูกมันเป็นจุดปูดแม่ลูกมองนี่เบิ้ง
้ว
ให้แม่สไลด์ลงไปนะลูก ให้แม่สไลด์นะลูกให้แม่สไลด์นะ โอ้ยลูกพญาหน้ามืน
อ่าอ่าแล้วแล้วลูกแล้ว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 โอ้ย
เสร็จแล้ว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 
โอ้ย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 แล้วแล้
เสร็จแล้วพี่น้องอันนี้คือก็ตัดพอเป็นพิธีเนาะมันก็แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่คนแต่ว่าคุณพ่ออ่าบิ๊กเขาไม่ให้ตัดเขาบอกให้โกนแต่สำหรับแพ้วนี่จังไหนก็ได้โกนเลยก็ได้หรือว่าสิตัดเลยก็ได้คือแพ้วบอดี้บอดี้ซีเรียสนะคะแต่พ่อเขาห่วงลูกสาวไม่ห่วงผมลูกสาวพี่น้อง
ว อื ม
ขนาดห้องกระบอกท่านพ่อสองเดือนูห่วงเนี่ยพี่น้อง
แล้วล่ะล ก เล่มออกซื่อๆ
ห่วงหอดผมลูกสาวพี่น้องเอ้ย
เล่มออกซื่อๆเล่มออกซื่อๆ
โอเคนะคะโอเคนะคะโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ยิ้ม เอายิ้ม ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย
ฮัลโหลลูก
ปากเลยใช่เนาะอ่ะยิ้ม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 
อ่า อ่า
อืม
อาคนสวย
มาค่ะ
อาคนสวยชอบกล้องเหรอลูก หนูชอบกล้องเหรอลูก
มาค่ะ
อ่ะหนูชอบกล้องเหรอคะ หนูดูชุดสิคะโอ้ยมันชุดอะไรเนี่ยทำไมมันสวยจังเลยฮะ ถ้าใช้กันเปื้อนพร้อม
ชอบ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 
ถ้าใช้กันเปื้อนพร้อมโอ้ย
ชอบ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 
ถุงเท้าถุงมือยังไม่ใส่นะคะ
ชอบชอบ
ปล่อยให้หนูเป็นอิสระก่อน
ชอบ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 
โอ้มือมันคือขาวเดี๋ยววะนี่
ชอบชอบ
ไหนไอ้ไหนโชว์เล็บก่อนลูกไหนโชว์เล็บหน่อยนิ้วสวยเหมือนมามีไหมคะอ่ะอ่ะอันดูดูดูนิ้วสวยเหมือนยายเทพไหม ดูสิโอ้ย
นั่นมาแล้วนั่นโตมาแล้วคุณ
นิ้วสวยจังเลยลู
ไม่ปางมาแล้ว
ก
เห็นไม่ปางมา ไม่ปางมาแล้วไม่ปางมาแล้ว
อ่ะคุยคุยคุย อ่ะคุยหนูชอบคุยหนูจะคุย
น่ะมาแล้ว
หนูจะคุยเหรอลูก อ่ะหนูจะคุยเหรอคะ อ่ะหนูจะคุยเหรอคะอ่ะคุยลุกมาคุยลุกมาคุย อ่ะลุกมาคุยอ่ะดูคางอุ้ยหนูมีคาง หนูมีคางด้วยหนูมีคางด้วย อ่ะชุดป้าแจ๋วซื้อให้หนูเหรอคะ ชุดป้าแจ๋วซื้อให้หนูเหรอคะ โอ้ยคางสวยจังเล
เอาว่าให้เอาเอาเด็กสอบอยู่
ย
คัดปากเลย
นี่คางสวยจังเลยลูกอ่ะยิ้มหน่อยเลย อ่ะ อ่ะยิ้มหน่อย
แจมเฮ็ดหยังให้พ่อมันกินซ้ำ
อ่ะยิ้มหน่อย
มื้อเช้าเราบ่ได้กินข้าวเช้าอีพ่อเลาไปแล้ว
อ่ะยิ้มหน่อย อ่ะแบบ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 
กลับมาบ่
อ่ะไม่ร้องลูกไม่ร้องอ่ะนอนอ่ะนอนเล่นนอนเล่นอ่ะเด่นดุบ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 อ่ะจุดจ่วยจุดจ่วย
แต่ว่าเขาก็สิไป
ไปใส่
อ่ะจุดจ่วย
ซื้อไม้อัดกับแผ่นเหล็ก
อ่ะจุดจ่วยจุดจ่วยอ่ะดูดิ
ที่ไปซื้อไม้อัดกับแผ่นเหล็ก
วู้ อันนี้ชุดป้าแจ๋วซื้อให้ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะลูก สามเดือนหนูจะออกงานกับมามีไหมคะ สามเดือนเราไปทำงานกันนะคะ
เมืองคาน เมืองคาน
หนูไปทำงานกับมามีไหมคะอุ้ยเห็ดปากหิววะลูก
เออ ไปเลย
หนูทำไมทำปากแว่จังเลยล่ะลูก
ไปเลย เสื้อลูกเยอะแยะให้มึงไปเลยอย่างนี้ล่ะ
ให้ป๊าป๊าซื้อรถบ้านให้เนาะ
มึงไปเลย
ให้ป๊าป๊าซื้อรถบ้านให้เนาะ เอาป้าแจ๋วกับยายขึ้นรถไปเลี้ยงหลาน <laughs> ให้หลานเนาะเอาป้าแจ๋วกับยายตรวจขึ้นรถไปเลย เฮ้ย
แมงวันก็หลาย
เป็นรถบ้านเลยลูกเป็นรถบ้านเลยให้ป๊าป๊าซื้อให้เนาะ ให้รถบ้านเลย จะได้นอนสบายมีห้องน้ำด้วย รีวิวเข้าเยอะๆนะคะจะได้มีตังค์ซื้อรถบ้านนะคะ
ยังไงรีวิวแม่นบ่เดือน
รีวิวเข้าหนูเยอะๆนะคะ
ไปถ่ายเลยยาสู
นาริตาพร้อมรับงานรีวิวแล้วค่ะ หนูจะรีวิวอะไรลูก ตอนนี้หนูมีงานเข้ามาจ่องานแล้วนะคะ หนูมีรีวิวเข้ามาจ่องานแล้วนะคะ อืม หืม หนูหาตังค์ตั้งแต่
ตาคิงมิลลี
ตั้งแต่หนึ่งเดือนเลย
ตาคิงมิลลีเอ้ย
หนูหาตังค์ตั้งแต่หนึ่งเดือนเลยเหรอลูกอุ้ยเป็นตะลุ่ยแต่เนาะ
ตัดผมแล้วบ่นะ
คนมีบุญมาเกิดใครคนมีบุญยายเทพใช่ไหม
โอ้บ่ขึ้นฝันเห็นอีแม่
คนมีบุญคือยายเทพใช่ไหมฟันบางใด
ฝันว่าอันนั่งคุยกับเราอยู่หมองเกียรูปเราในห้องกระจกนั่นล่ะ
อู้ เอ้ยหนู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 
อ่า
คือจังเขาจะเมียนของเดียวนี่ล่ะอันแปดเอือเตือได้ในห้องกระจกอันเราก็เลยว่าอันอันแม่บ่ได้ไปไสเด้ว่าซั่นแม่อันแม่อยู่เลี้ยงหลานอยู่ว่าซั่นก็เลยว่าเออเลี้ยงรถแม่นั่นมื้อวันที่สิบเก้าเดี๋ยวเขาสิไปเลี้ยงในบ้านเรียนละซั่นดอกเออเอาเขามาโลดเพิ่นว่า
อืม
อ
ไอ้เฮ็ดว่าปลุกืบาดนี้
ม
ตื่นซ้ำอันนั่งเว้ากับเราก็นั่งหันหน้าคุยกันนี่เด้คือจังอันอยู่ในความฝันก็บ่ได้ว่าเราตายเด้
อืม แม่บ่ไปใส่แม่เลี้ยงหลานติ
เออ เอาอีหนูคือเอียลูก
เยอะอีกละติลูก
น้ำลายน้ำลาย
โอ้น้ำลายนิดหน่อยนิดหน่อย
น้ำลายมีออกมีประจำ
อ้าวอ้า
มีประจำ
ว อีหลานจะนอนอูบ่ลูก
นอนรับแบบเดียว
นอนอูบ่ อะไรอะไรอะไร หนูมีเปด้วยนะคะดูเปหนูอยู่ข้างหลังนะคะ
เอ้ยฮ้อน
เป เดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่จะเอานั่นเหลือมาผูกเป
เออตุ๊กตา
ใส่ชุดคริสต์มาสนะลูกเนาะ
หมู่บ้านนี่เอาอันเอาตุ๊กตาอันตาหน้านี่ตาตัวใหญ่นะมาเขียนเลยมันจะยานพ่อลูก
เฮ้ย อือ นางเอกเพิ่นอันซื้อชุดอันคริสต์มาสมาให้อีหนู
อุ้ยเห็นอยู่นั่นงามงามอยู่ในเน็ต
ข้อยก็สั่งคือกัน
มาสิสั่งเกือบมันสั่งตัวเนี่ย
ข้อยก็สั่งเอเอซื้อมาให้ชุดหนึ่งก็สั่งอีกชุดหนึ่ง
ก็ดังมาสิสั่งได้เลยล่ะ
หนูจ๋า อ่ะลูกอะไรลูกอ่ะ อีหนูจะคุยกับมามีเหรอคะ
มันมักหลอกมักคุย
อืม
อืมหนูจะคุย
อีหนู
อ้าว
อีหนูหน่อย
คุย อ่ะบ๊ายบายแฟนคลับหน่อยเร็ว ขอบคุณนะคะ